สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่การพูดคุยเจาะลึกกันอีกครั้งนะคะ ปกติพอเราได้ยินคำว่ามัมมี่เนี่ย ภาพแรกที่เข้ามาในหัวเลยก็ต้องเป็นอียิปต์โบราณใช่ไหมคะ พีระมิด ทะเลทราย ผ้าพันๆอะไรแบบนั้น
ใช่เลยครับ ภาพจำมันชัดเจนมาก
แต่ถ้าจะบอกว่าจริง ๆ แล้วมีการทำมัมมี่ที่เก่าแก่กว่าของอียิปต์เป็นพันๆปีเลย แถมยังอยู่ไม่ไกลจากบ้านเราเท่าไหร่เลย ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กับจีนตอนใต้นี่เองล่ะคะ
ใช่ครับ เป็นเรื่องที่เอ่อค่อนข้างฮือฮาในวงการโบราณคดีช่วงที่ผ่านมาเลยครับ มีการค้นพบหลักฐานใหม่ๆ ที่เขาตีพิมพ์ลงในวารสารวิชาการ พี เอ็น เอส นะครับ ซึ่งมันทำให้ความเข้าใจเดิมๆของเราเรื่องมัมมี่เนี่ยเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกัน
โอ้โห ฟังดูน่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ
ข้อมูลหลักๆ เลยเนี่ยมาจากการไปวิเคราะห์โครงกระดูกมนุษย์ครับ เป็นยุคก่อนที่จะมีเกษตรกรรมนู่นเลย หลายสิบโครงเลยนะ จากแหล่งโบราณคดีหลาย ๆ ที่ในแถบบ้านเราเนี่ยแหละครับ
แสดงว่าประวัติศาสตร์เรื่องนี้มันทั้งซับซ้อนแล้วก็เก่าแก่กว่าที่เราเคยคิดกันเยอะเลยนะคะ งั้นวันนี้เรามาลองคุยกันเรื่องนี้ดูดีกว่าค่ะว่าไอการค้นพบที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วการทำมัมมี่แบบเนี้ยมันต่างจากที่เราคุ้นๆกันยังไง แล้วมันบอกอะไรเราเกี่ยวกับคนโบราณในแถบนี้ได้บ้าง โดยเฉพาะสำหรับคนฟังที่อาจจะไม่ได้มีพื้นฐานโบราณคดีมาก่อน เราจะพยายามย่อยให้เข้าใจง่าย ๆ เลยค่ะ
ได้เลยครับ เริ่มกันที่เอ่อตัวหลักฐานที่เจอก่อนเลยนะครับ คือนักโบราณคดีเนี่ยเขาไปเจอโครงกระดูกมนุษย์โบราณตามที่ต่างๆครับ ทั้งในถ้ำบ้าง ตามเพิงผา หรือแม้แต่ในกองเปลือกหอยก็มี
กองเปลือกหอย
ครับ เป็นเหมือนที่ทิ้งขยะหรือที่อยู่อาศัยของคนสมัยก่อนนะครับ พบกระจายกระจายกันไปตั้งแต่จีนตอนใต้ เวียดนามเหนือ อินโดนีเซีย แล้วก็อาจจะมีแถวๆประเทศเพื่อนบ้านเราอีก ที่สำคัญมากๆเลยคืออายุครับ โครงกระดูกพวกนี้เก่าแก่มากจริง ๆ บางชิ้นนี่ย้อนไปได้ถึง หมื่นสี่พัน ปีเลยนะครับ
สิบสี่หมื่นสี่พันปีโห นั่นมันยุคก่อนประวัติศาสตร์ไปไกลเลยนะคะ ก่อนจะมีพีระมิดเป็นหมื่นปีเลย แล้วเอ่อโครงกระดูกพวกนี้มันมีอะไรไม่เหมือนปกติเหรอคะ ถึงได้น่าสนใจเป็นพิเศษ
จุดที่มันแบบว่าสะดุดตานักวิจัยมาก ๆ เลยอ่ะก็คือท่าทางของโครงกระดูกครับ ส่วนใหญ่เลยนะ จะอยู่ในท่านั่งงอเข่าหรือขดตัวแบบสุด ๆ นะครับ ชนิดที่ว่าเข่าแทบจะมาติดคางเลย
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับ เขาเรียกท่าแบบนี้ว่า hyperflexed คือมันงอมาก ๆ ซึ่งมันดูอืมฝืนธรรมชาติมาก ๆ ครับ ถ้าคนเราเสียชีวิตไปเฉย ๆ เนี่ย ร่างกายมันจะแข็งตัวใช่ไหมครับ การจะไปจัดท่าให้มันงอสุด ๆ ขนาดนั้นได้เนี่ย มันแทบเป็นไปไม่ได้เลย ถ้าไม่ได้มีการจัดการอะไรบางอย่างกับศพหลังจากที่เสียชีวิตไปแล้ว
แค่ท่าทางก็ฟังดูแปลกมากๆแล้วนะคะ แล้วมีอย่างอื่นอีกไหมคะ นอกจากท่าทาง
มีครับ ยังมีอีกคือกระดูกบางส่วนเนี่ย เขาพบว่ามันมีร่องรอยเหมือนกับเอ่อโดนความร้อนหรือมีรอยไหม้ติดอยู่
โดนความร้อนหมายถึงเผาเหรอคะ
อ่าไม่ใช่การเผาแบบที่เราเผาศพกันนะครับ เพราะถ้าเผาแบบนั้นเนี่ยกระดูกมันจะแตกละเอียดไปเลย แต่นี่คือกระดูกยังเป็นโครงรูปร่างสมบูรณ์อยู่ แค่มีรอยไหม้บางส่วน แล้วที่สำคัญอีกอย่างคือ บางชิ้นยังมีรอยตัด รอยบากจากเครื่องมือหินด้วยครับ
โห ทั้งท่ากดตัวแปลกๆ ทั้งรอยไหม้ ทั้งรอยตัด ฟังดูเป็นปริศนาจริง ๆ ค่ะว่า คนโบราณเขาทำอะไรกับศพกันแน่ ทำไมต้องจัดท่าให้งอขนาดนั้น แล้วไอ้รอยไหม้เนี่ย ถ้าไม่ใช่การเผา แล้วมันมาจากไหนกันคะ
นี่แหละครับ คือจุดที่ทำให้นักวิจัยเริ่มประติดประต่อเรื่องราว จากหลักฐานทั้งหมดเนี่ย ทั้งท่าทางที่งอมากๆ ทั้งร่องรอยความร้อนที่ไม่ใช่การเผา พวกเขาเลยตั้งสมมุติฐานที่น่าสนใจขึ้นมาครับว่า หรือนี่จะเป็นวิธีการทำมัมมี่อีกรูปแบบหนึ่ง ที่เราไม่เคยรู้จักกันมาก่อน นั่นคือการรมควันศพให้แห้งครับ
รมควันศพฟังดูเอ่อไม่คุ้นเลยนะคะ ปกติเราจะนึกถึงอียิปต์ที่ใช้เกลือนาตรอนใช้สารเคมีพันผ้า หรืออย่างของชินโชโรที่ชิลี เขาก็เอาอวัยวะภายในออกไปก่อน แล้วการรมควันศพนี้มันมันทำยังไงเหรอคะ แล้วนักวิจัยเขามั่นใจได้ยังไงว่าเป็นวิธีนี้ หรือว่าเป็นแค่การเดาจากสภาพที่เห็นเฉยๆ
ไม่ใช่แค่การเดาครับ เขามีการเปรียบเทียบกับกลุ่มชาติพันธุ์ในยุคปัจจุบันที่เอ่อยังมีพิธีกรรมคล้ายๆ แบบนี้หลงเหลืออยู่ครับ คือชาวดานี่ที่อาศัยอยู่แถวๆนิวกินีหรือปาปัวนู่นเลย
อ๋อมีกลุ่มคนที่ยังทำอยู่จริงๆเหรอคะ
ใช่ครับ ทีมวิจัยเนี่ยเขาลงพื้นที่ไปดูกันจริง ๆ เลยนะ เมื่อไม่กี่ปีมานี้เอง เขาพบว่าชาวดานี่เนี่ยมีวิธีรักษาสภาพศพของบรรพบุรุษคนสำคัญสำคัญของเขา ด้วยการมัดศพให้อยู่ในท่าขดตัวมากๆครับ คล้ายกับโครงกระดูกโบราณที่เราเจอเป๊ะเลย
เหมือนกันเลยเหรอคะ
ครับ แล้วเขาก็จะเอาศพที่มัดแล้วเนี่ยไปแขวนไว้เหนือไฟอ่อนๆ ที่ก่อให้เกิดควันเยอะๆนะครับ แล้วก็รมไปเรื่อยๆเรื่อยๆ อาจจะหลายสัปดาห์หรือเป็นเดือนๆเลย จนกระทั่งศพแห้งสนิทแล้วก็กลายเป็นสีดำๆไปเลย
โอ้โห มีการปฏิบัติจริงให้เห็นเป็นรูปธรรมเลยนะคะเนี่ย คิดดูสิคะว่าธรรมเนียมที่เราเห็นกันวันนี้มันอาจจะสะท้อนภาพชีวิต ความเชื่อของคนหมื่นกว่าปีที่แล้วได้เลยนะ มันน่าทึ่งมากเลยค่ะ แสดงว่าเรื่องรมควันศพนี้ไม่ใช่แค่คิดไปเอง แต่เป็นไปได้จริง ๆ
ใช่ครับครับ คือภาพถ่ายมัมมี่รมควันของชาวดานีในปัจจุบันเนี่ยแสดงให้เห็นท่าทางที่คล้ายกับโครงกระดูกโบราณมากๆ อันนี้ถือเป็นหลักฐานเชิงเปรียบเทียบที่สำคัญเลยครับ แต่แน่นอนว่าเอ่อในทางวิทยาศาสตร์เราก็ต้องการหลักฐานที่มันจับต้องได้มากกว่านั้น มายืนยันสมมุติฐานนี้ด้วย
แล้วหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ล่ะคะ เขามีวิธีตรวจพิสูจน์เรื่องนี้กันยังไง มันพิสูจน์ได้ด้วยเหรอคะว่าเป็นรอยไหม้จากการรมควัน
เขาทำได้ครับ คือนักวิจัยเนี่ยเขาได้นำตัวอย่างกระดูกจำนวนมากเลยนะ จากหลาย ๆ โครงหลาย ๆ แหล่ง มาวิเคราะห์ด้วยเทคนิคทางวิทยาศาสตร์ครับ หลัก ๆ เลยคือใช้เทคนิคที่เรียกว่า เอ็กซ์ อาร์ ดี กับ เอฟ ที ไอ อาร์
อืม ชื่อฟังดูเป็นเทคนิคเฉพาะทางจังเลยค่ะ พอจะอธิบายแบบง่ายๆให้หน่อยได้ไหมคะว่าไอ้เครื่องมือสองอย่างนี้มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับกระดูกพวกนั้นได้บ้าง
ได้ครับ ถ้าให้คิดภาพง่ายๆนะครับ เอ็กซ์ อาร์ ดี เนี่ยมันเหมือนเครื่องเอ็กซเรย์แบบละเอียดพิเศษ ที่ส่องลึกลงไปดูเลยว่า โครงสร้างเล็กๆ ข้างในสุดของเนื้อกระดูกเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงไปเพราะโดนความร้อนสูงๆ หรือเปล่า
อ๋อ ดูโครงสร้างข้างใน
ครับ ส่วน เอฟ ที ไอ อาร์ เนี่ยจะเหมือนเป็นเซ็นเซอร์ที่ไวมากๆครับ คอยตรวจจับการเปลี่ยนแปลงทางเคมีที่เกิดขึ้นบนผิวกระดูก ซึ่งการเปลี่ยนแปลงแบบนี้มักจะเกิดจากการโดนความร้อนแบบไม่สูงมาก แต่ว่าโดนความร้อนต่อเนื่องเป็นเวลานานๆ
อ๋ออ๋อพอเห็นภาพแล้วค่ะ เหมือนอันนึงจับความร้อนสูง อีกอันจับความร้อนต่ำแบบนานๆ แล้วผลที่ได้มันออกมาเป็นยังไงคะ มันช่วยยืนยันเรื่องการรมควันได้ไหม
ผลออกมาน่าสนใจมากครับ จากตัวอย่างกระดูกเยอะมากที่เขาเอามาทดสอบเนี่ย พบว่าส่วนใหญ่เลยนะ เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลย แสดงหลักฐานว่าเคยผ่านความร้อนมา
โห เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับ ตัว เอ็กซ์ อาร์ ดี เนี่ย พบว่าบางชิ้นมีร่องรอยการโดนความร้อนสูงจริง ๆ อาจจะถึง ห้าร้อย องศาเซลเซียสเลย ซึ่งอันเนี้ยเขาก็คิดว่าอาจจะเกิดจากอุบัติเหตุระหว่างรมควันก็ได้ครับ ไฟอาจจะลุกแรงไปชั่วขณะ
อืม
แต่ที่สำคัญกว่าคือ เอฟ ที ไอ อาร์ ครับ มันตรวจพบหลักฐานที่ชี้ว่ากระดูกส่วนใหญ่เนี่ยได้รับความร้อนแบบต่ำๆแต่เป็นเวลานานๆ ซึ่งลักษณะแบบนี้มันสอดคล้องกับการรมควันมากกว่าการเอาไปเผาด้วยไฟแรงๆครับ แถมยังเจอคราบเขม่าติดอยู่บนกระดูกบางชิ้นด้วยนะ
เข้าใจแล้วค่ะ คือถึงจะมีร่องรอยความร้อนสูงๆปนมาบ้าง แต่หลักฐานส่วนใหญ่เลยมันชี้ไปทางความร้อนต่ำๆนานๆ ซึ่งมันตรงกับการรมควันมากกว่าจริง ๆ ด้วย แล้วเรื่องที่ว่ารอยไหม้มันไม่สม่ำเสมอทั่วตัว กับรอยตัดล่ะคะ อันนี้มันเกี่ยวกันยังไงเอ่ย
อันนั้นก็เป็นอีกหลักฐานที่มาสนับสนุนครับ เพราะเรานึกภาพตามนะครับ เวลาเราแขวนศพไว้เหนือควันไฟเนี่ย ความร้อนมันจะไม่กระจายเท่ากันทั้งตัวอยู่แล้วใช่ไหมครับ
อ่า ใช่ค่ะ
ส่วนที่มันยื่นออกมาหรือส่วนที่มีเนื้อเยื่อปกคลุมบางๆ อย่างเช่นข้อศอก หัวเข่า หน้าผาก แข้งขาอะไรพวกเนี้ย มันก็จะโดนความร้อนเยอะกว่าส่วนอื่นๆ ได้ง่ายกว่าทำให้เกิดรอยไหม้ที่ไม่สม่ำเสมอกัน ซึ่งมันก็ตรงกับลักษณะที่พบในโครงกระดูกโบราณเป๊ะเลยครับ
อ๋อ
ส่วนรอยตัดที่พบบนกระดูกบางชิ้นนะครับ นักวิจัยเขาก็สันนิษฐานว่า อาจจะเป็นการใช้เครื่องมือหินกรีดเปิดผิวหนัง เพื่อช่วยระบายของเหลวในร่างกายออกทำให้ศพแห้งเร็วขึ้น หรือบางทีอาจจะเกี่ยวข้องกับการแบ่งชิ้นส่วนบางอย่างในพิธีกรรมก็ได้ครับ
โอ้โห ฟังดูแล้วหลักฐานมันค่อนข้างจะเอ่อชี้ไปในทางเดียวกันเยอะเลยนะคะ ทั้งจากท่าทาง ทั้งการเปรียบเทียบกับปัจจุบัน แล้วก็การวิเคราะห์ทางวิทยาศาสตร์ด้วย ทีนี้มาถึงคำถามสำคัญมากๆเลยค่ะ แล้วตกลงว่าการรมควันศพแบบนี้มันเก่าแก่แค่ไหนกันแน่ แล้วการค้นพบครั้งนี้มันเปลี่ยนความเข้าใจเรื่องมัมมี่ของเราไปมากน้อยแค่ไหนคะ
นี่คือส่วนที่ ว้าว ที่สุดเลยครับ หลักฐานที่เก่าแก่ที่สุดที่เขาเจอและบ่งชี้ว่าน่าจะเป็นการรมควันเนี่ย มาจากกระดูกแขนชิ้นหนึ่งที่พบในเวียดนามเหนือครับ อายุประมาณ หมื่นสี่พัน ปี
สิบสี่พัน ปี ย้ำอีกทีนะคะ เก่ามากจริงๆ ถ้าเทียบกับมัมมี่อียิปต์ที่เรารู้จักกันดีๆล่ะคะ ต่างกันแค่ไหน
โอ้โห เทียบกันไม่ได้เลยครับ เก่าแก่กว่ากันเยอะมาก มัมมี่อียิปต์ที่เก่าที่สุดที่เจอเนี่ยก็ประมาณ สี่พันห้าร้อย ถึง ห้าพันหกร้อย ปีก่อนเองครับ ส่วนมัมมี่ที่เคยเชื่อกันว่าเก่าแก่ที่สุดในโลกก่อนหน้านี้คือมัมมี่ชินชอโรที่ชิลีนะครับ อันนั้นก็อายุราวๆ เจ็ดพัน ปี
เจ็ดพัน ปี
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นการค้นพบครั้งนี้เนี่ยมันเลยเหมือนกับผลักประวัติศาสตร์การทำมัมมี่ของมนุษย์เราให้ย้อนกลับไปไกลกว่าเดิมอีกหลายพันปีเลยทีเดียวครับ
นั่นหมายความว่าเอ่อความผูกพันกับบรรพบุรุษหรือการจัดการศพแบบที่มันซับซ้อนเนี่ย มันไม่ได้เพิ่งจะมาเกิดตอนที่มีอารยธรรมใหญ่ ๆ อย่างอียิปต์หรือตอนที่คนเริ่มตั้งถิ่นฐานทำเกษตรแล้ว แต่แนวคิดแบบนี้มันอาจจะหยั่งรากลึกอยู่ในสังคมมนุษย์มันนานกว่านั้นมาก ตั้งแต่ยุคที่มนุษย์เรายังเป็นนักล่าสัตว์เก็บของป่ากันอยู่เลยเหรอคะ
ถูกต้องเลยครับ นี่เป็นจุดที่น่าสนใจมาก ๆ มันแสดงให้เห็นว่าการทำมัมมี่เนี่ยไม่ได้มีรูปแบบเดียว ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในอารยธรรมใหญ่ ๆ ที่เรารู้จัก แต่จริง ๆ แล้วมันเป็นสิ่งที่มนุษย์ในหลาย ๆ วัฒนธรรม หลายยุคสมัย พยายามทำกันด้วยวิธีที่แตกต่างกันออกไปนะครับ การรมควันแบบนี้เนี่ยพบในกลุ่มนักล่าสัตว์เก็บของป่า ซึ่งเป็นสังคมยุคก่อนเกษตรกรรมด้วยซ้ำและดูเหมือนว่าจะเป็นธรรมเนียมที่ เอ่อแพร่หลายพอสมควรในภูมิภาคนี้เลยครับ อาจจะครอบคลุมพื้นที่กว้างตั้งแต่จีนตอนใต้ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ไปจนถึงอาจจะเชื่อมโยงไปถึงแถบโอเชียเนีย หรือออสเตรเลียด้วยซ้ำ
การที่มันเก่าแก่แล้วก็แพร่หลายในกลุ่มนักล่าสัตว์เก็บของป่ายุคแรก ๆ แบบนี้ มันพอจะบอกอะไรเราเกี่ยวกับประวัติศาสตร์การอพยพ การตั้งถิ่นฐานของผู้คนในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้ไหมคะ
มันช่วยสนับสนุนแนวคิดหนึ่งครับ ที่เรียกว่าแบบจำลองสองระลอก หรือ two layer model ของการอพยพเข้าสู่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้
สองระลอก
ครับแนวคิดนี้เขาเชื่อว่ามีมนุษย์กลุ่มแรกที่เป็นนักล่าสัตว์เก็บของป่า หรือที่บางทีเรียกว่ากลุ่มโฮอาบิเนียนนะครับ เข้ามาในภูมิภาคนี้ก่อนนานมากแล้ว อาจจะตั้งแต่ หกหมื่นห้าพัน ปีก่อนนู่นเลย และต่อมาเนี่ยก็มีประชากรอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นกลุ่มเกษตรกรยุคหินใหม่ อพยพเข้ามาทีหลังเมื่อประมาณ สี่พัน ปีก่อน แล้วก็อาจจะเข้ามาแทนที่หรือผสมผสานไปกับกลุ่มเดิมที่อยู่มาก่อน
แล้วการรมควันศพนี่มันเหมือนกับเป็นเอ่อเอกลักษณ์หรือลายเซ็นทางวัฒนธรรมของกลุ่มแรกหรือเปล่าคะ
มีความเป็นไปได้สูงเลยครับ เพราะว่าการปฏิบัติที่มันดูซับซ้อนแล้วก็สืบทอดกันมานานเป็นหมื่นปีแบบการรมควันศพเนี่ย มันพบในกลุ่มที่เชื่อว่าเป็นทายาทของประชากรระลอกแรกกลุ่มนั้น และยังพบความเชื่อมโยงทั้งทางพันธุกรรม ลักษณะกระดูกใบหน้า แล้วก็วัฒนธรรม กับประชากรพื้นเมืองในปัจจุบันอย่างชาวดานีที่นิวกินี หรือชาวอบอริจิเนียนในออสเตรเลียด้วย ซึ่งกลุ่มนี้จะแตกต่างจากกลุ่มที่อพยพเข้ามาทำเกษตรในยุคหลังๆ ครับ
อ๋อ
นี่ก็เลยเป็นเหมือนหลักฐานสำคัญชิ้นหนึ่งที่ช่วยบ่งชี้ว่ากลุ่มคนยุคแรกเริ่มเหล่านี้เนี่ยเขามีวัฒนธรรมที่แตกต่าง และเก่าแก่กว่ากลุ่มที่อพยพเข้ามาทีหลังจริง ๆ ครับ
เข้าใจแล้วค่ะ มันเหมือนเป็นร่องรอยทางวัฒนธรรมที่สืบทอดต่อกันมานานมากๆเลยนะคะ ทีนี้กลับมาที่ตัวพิธีกรรมเองค่ะ ทำไมทำไมคนโบราณถึงต้องลงทุนลงแรงทำอะไรที่มันดูซับซ้อนแล้วก็ใช้เวลาขนาดนี้ ด้วยคะ แค่ฝังศพไปเฉยๆ ไม่ได้หรอ เหตุผลเบื้องหลังจริง ๆ มันคืออะไรกันแน่คะ
อืม อันนี้น่าจะมีหลายปัจจัยประกอบกันนะครับ อย่างแรกเลยถ้ามองในเชิงปฏิบัติเนี่ย คือสภาพอากาศในเขตร้อนชื้นแบบบ้านเรา แถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ย ศพมันจะเน่าเปื่อยเร็วมากถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ แป๊บเดียวเอง
การรมควันเนี่ยก็อาจจะเป็นวิธีที่เอ่อมีประสิทธิภาพที่สุดเท่าที่เขาจะคิดได้ในยุคนั้น ที่จะช่วยชะลอการเน่าสลาย แล้วก็รักษาสภาพร่างกายของผู้ตายเอาไว้ได้นานขึ้น
อืม เป็นเหตุผลเรื่องสภาพอากาศ แต่หนูว่ามันคงไม่ใช่แค่นั้นแน่ ๆ เลยค่ะ มันน่าจะต้องมีความหมายทางใจหรือความเชื่ออะไรบางอย่างเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ อันนั้นน่าจะเป็นหัวใจสำคัญเลย การทำมัมมี่เนี่ยไม่ว่าจะด้วยวิธีไหนก็ตาม มันไม่ใช่แค่เรื่องเทคนิคการรักษาสภาพศพเฉยๆ แต่มันคือความพยายามที่จะทำรงรักษาความผูกพันระหว่างคนเป็นกับคนตายเอาไว้ ทั้งในทางร่างกายแล้วก็ทางจิตวิญญาณด้วยครับ
ทำรงรักษาความผูกพัน
ครับ มันเหมือนกับการทำให้บรรพบุรุษยังคงอยู่ร่วมกับลูกหลานต่อไป ในรูปแบบที่ยังพอจับต้องได้ เป็นเหมือนสะพานเชื่อมโยงอดีตกับปัจจุบัน ความทรงจำ ความเคารพแล้วก็ความรักที่มีต่อกันนะครับ
ฟังแล้วรู้สึกได้ถึงความผูกพันที่มันลึกซึ้งมากๆเลยนะคะ มันสะท้อนว่าแม้แต่ในสังคมนักล่าสัตว์เก็บของป่าเมื่อหมื่นกว่าปีที่แล้วเนี่ย เขาก็มีระบบความเชื่อที่ซับซ้อนเกี่ยวกับชีวิต ความตาย แล้วก็ความสัมพันธ์กับบรรพบุรุษ ไม่ใช่แค่เรื่องการอยู่รอดไปวันๆ
ใช่เลยครับ แล้วลองนึกภาพความทุ่มเทดูสิครับ จากข้อมูลของชาวดานีที่เล่าไป การรมควันศพนี่ใช้เวลานานเป็นเดือนๆเลยนะ อาจจะถึง สาม เดือนเลย
สามเดือน
ครับ ต้องมีคนคอยดูแลตลอด เติมฟืน ควบคุมควันไม่ให้ไฟมันแรงไป ไม่ให้มันมอดดับไป ต้องทำต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆ มันแสดงถึงความรัก ความผูกพัน และก็ความศรัทธาที่ยิ่งใหญ่มากๆของครอบครัว และชุมชนที่มีต่อผู้ที่ล่วงลับไปแล้วครับ
แล้วคนโบราณเขาไปรู้วิธีนี้มาจากไหนกันคะ มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง เป็นความบังเอิญเหรอคะ หรือว่ามันพัฒนามาจากการรมควันถนอมอาหารก่อนหรือเปล่า
อันนี้ยังเป็นคำถามที่อืมยังไม่มีคำตอบที่แน่ชัดครับ อาจจะเริ่มจากความบังเอิญในพิธีกรรมบางอย่างที่เกี่ยวกับไฟ และเขาสังเกตเห็นผลลัพธ์ที่ตามมา หรืออาจจะพัฒนามาจากการรมควันเนื้อสัตว์เพื่อเก็บรักษาจริง ๆ ก็เป็นไปได้ทั้งนั้นครับ แต่ที่แน่ ๆ ก็คือมันเป็นภูมิปัญญาที่เก่าแก่มากๆ แล้วก็สืบทอดต่อกันมานานจริง ๆ นักวิจัยบางคนถึงกับคาดว่ารากฐานของแนวคิดแบบนี้ อาจจะย้อนไปได้ไกลถึงยุคที่โฮโมเซเปียนส์เพิ่งจะเริ่มขยายตัวออกจากแอฟริกาด้วยซ้ำไปครับ
โห ยิ่งฟังก็ยิ่งเก่าแก่ไปเรื่อย ๆ เลยนะคะ แต่ว่าในการศึกษาทางวิทยาศาสตร์ต่าง ๆ เนี่ย ก็มักจะมีมุมมองที่แตกต่างออกไป หรือมีคำถามที่ยังต้องหาคำตอบเพิ่มเติมอยู่เสมอใช่ไหมคะ ในกรณีนี้มีใครที่เขาเห็นต่างหรือตั้งคำถามอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างไหมคะ
มีครับ เป็นเรื่องปกติเลยครับในวงการวิชาการ มีนักโบราณคดีท่านหนึ่ง ชื่อไมเคิลกรีน ซึ่งท่านไม่ได้อยู่ในทีมวิจัยนี้นะครับ เขาก็ได้ตั้งข้อสังเกตที่น่าสนใจขึ้นมาเหมือนกัน
เขาว่ายังไงล่ะคะ
คือเขาตั้งคำถามว่า ไอ้ร่องรอยความร้อนที่เราเจอบนกระดูกเนี่ย เราจะแน่ใจได้ยังไงว่ามันคือการรมควันเพื่อรักษาสภาพศพจริง ๆ หรือว่ามันอาจจะเป็นแค่ส่วนหนึ่งของพิธีกรรมอย่างอื่นที่เกี่ยวกับไฟ ซึ่งอาจจะไม่ได้มีเป้าหมายหลักเพื่อการเก็บรักษาสภาพศพก็ได้
อืม เป็นคำถามที่น่าคิดเหมือนกันนะคะ แล้วประเด็นเรื่องความร้อนสูงๆที่เจอบางจุดล่ะคะเขาว่าไงบ้าง
ใช่ครับ เขาก็ชี้ไปที่จุดนั้นด้วยว่า การที่ไปพบร่องรอยความร้อนสูงถึง ห้าร้อย องศาเซลเซียสในบางตัวอย่างเนี่ย มันดูจะเหมือนเป็นการเผามากกว่าการรมควันหรือเปล่า
แล้วทางทีมวิจัยหลักเขามีคำอธิบายเรื่องนี้ว่ายังไงบ้างคะ
ทีมวิจัยเขาก็อธิบายนะครับว่า ความร้อนสูงๆที่พบเป็นจุดๆนั้นน่ะ มันอาจจะเกิดจากอุบัติเหตุระหว่างกระบวนการรมควันที่มันยาวนานก็ได้ อย่างเช่นศพอาจจะไปสัมผัสกับไฟโดยตรงเข้าชั่วขณะหนึ่ง แต่ภาพรวมที่สำคัญกว่าก็คือ โครงกระดูกส่วนใหญ่เนี่ยมันยังอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ ไม่ได้แตกหักเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยเหมือนซากที่ได้จากการเผาศพจริงๆ
อ๋อค่ะ
ซึ่งตรงนี้มันบ่งชี้ว่าอุณหภูมิโดยรวมที่กระดูกได้รับจริง ๆ เนี่ยน่าจะต่ำกว่านั้นมาก ซึ่งมันก็สอดคล้องกับการรมควันมากกว่าการเผาครับ
พอเข้าใจได้ค่ะ คือถึงอาจจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ้าง แต่ภาพรวมมันไม่ใช่การเผาทำลาย แล้วเรื่องที่ว่าตกลงมันนับเป็นการทำมัมมี่ได้หรือเปล่าคะ ถ้ามันไม่เหมือนอียิปต์ไม่เหมือนชิลีเลย
ครับ ทีมวิจัยเขาก็ยืนยันนะครับว่า ถึงแม้วิธีการมันจะต่างจากของอียิปต์หรือชิลีโดยสิ้นเชิงเลย แล้วผลลัพธ์ที่ได้มันอาจจะไม่ได้คงทนถาวรเป็นพันๆปีเหมือนกัน อาจจะอยู่ได้แค่หลักสิบปีถึงหลักร้อยปีก็ตาม แต่มันก็เข้าข่ายนิยามของการทำมัมมี่ในความหมายกว้างๆได้ครับ เพราะมันมีเจตนาที่ชัดเจนในการทำให้ศพแห้ง เพื่อรักษาสภาพเอาไว้ ไม่ใช่การตั้งใจทำลายด้วยไฟ หรือแค่ฝังไปตามธรรมชาติ
ชัดเจนเลยค่ะ ฟังแล้วได้ความรู้ใหม่เยอะมากๆเลย แล้วก็เปิดมุมมองเรื่องมัมมี่ไปจากเดิมเยอะจริง ๆ ค่ะ งั้นเรามาสรุปประเด็นสำคัญสำคัญของการคุยกันในวันนี้อีกทีดีกว่าค่ะ
ได้เลยครับ หลักใหญ่ใจความสำคัญที่สุดเลยก็คือ การค้นพบหลักฐานการทำมัมมี่ด้วยวิธีรมควันครับ ซึ่งณตอนนี้เนี่ยถือว่าเป็นหลักฐานการทำมัมมี่ที่เก่าแก่ที่สุดในโลกเท่าที่เจอมาเลย ย้อนไปได้ถึง หมื่นสี่พัน ปี
เก่าที่สุดในโลกเลยนะคะ
ครับ พบในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แล้วก็จีนตอนใต้ของเรานี้เอง ซึ่งมันเก่าแก่กว่ามัมมี่อียิปต์ที่เราคุ้นเคยกันเนี่ยหลายพันปีเลยทีเดียว
และที่สำคัญมาก ๆ ก็คือมันเผยให้เห็นธรรมเนียมปฏิบัติที่ซับซ้อน แล้วก็ทำกันมานานมากของกลุ่มนักล่าสัตว์เก็บของป่าในแถบนี้นะคะ ซึ่งเขาใช้วิธีที่แตกต่างออกไปเลย คือการมัดศพให้อยู่ในท่าขดตัวมาก ๆ แล้วก็ใช้ไฟอ่อนๆ รมควันเป็นเวลานาน ไม่ใช่การใช้สารเคมีหรือเอาผ้ามาพันๆ แบบที่เราเคยเห็นกัน
ใช่ครับ การค้นพบนี้มันเหมือนมาท้าทายความเข้าใจเดิมๆของเราเลยนะ ว่ามัมมี่จะต้องมาจากอารยธรรมใหญ่ ๆ เท่านั้น และมันก็แสดงให้เห็นถึงความหลากหลายที่น่าทึ่งมากๆ ของวิธีที่มนุษย์เราปฏิบัติต่อผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว แล้วก็ยังสะท้อนให้เห็นถึงความปรารถนาอันลึกซึ้ง ที่จะเชื่อมโยงกับบรรพบุรุษ ซึ่งดูเหมือนจะเป็นสิ่งที่ฝังรากลึกอยู่ในธรรมชาติของมนุษย์เรามาตั้งแต่ยุคโบราณกาลเลยครับ
มันทำให้เราได้เห็นภาพเลยนะคะว่า แม้แต่ในสังคมยุคก่อนประวัติศาสตร์ ที่เราอาจจะเคยมองว่าเรียบง่ายเนี่ย จริง ๆ แล้วเขาก็มีความเชื่อ มีพิธีกรรมที่ซับซ้อนแฝงอยู่ การค้นพบนี้เลยไม่ใช่แค่เรื่องของกระดูกเก่าๆ แต่มันเหมือนเป็นหน้าต่างบานเล็กๆ ที่เปิดให้เราได้เห็นเศษเสี้ยวของชีวิต ความคิดแล้วก็ความผูกพันของมนุษย์เมื่อหมื่นกว่าปีที่แล้วเลยนะคะ
ถูกต้องเลยครับ แล้วมันก็ยังทิ้งคำถามที่น่าสนใจไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อไปด้วยนะ
นั่นสิคะ หนูก็กำลังคิดตามเลยว่า มันจะเป็นไปได้ไหมคะ ที่เราอาจจะไปพบหลักฐานการทำมัมมี่ด้วยวิธีคล้ายๆ กันนี้ หรืออาจจะด้วยวิธีอื่นที่เรายังนึกไม่ถึง หรืออาจจะเก่าแก่กว่านี้อีก ซ่อนอยู่ในลักษณะท่าทางแปลกๆ ของโครงกระดูกที่เราเคยเจอ หรืออยู่ในร่องรอยความร้อนที่แทบจะมองไม่เห็นในส่วนอื่น ๆ ของโลกที่เราอาจจะยังไม่ได้สำรวจกันอย่างละเอียด
เป็นคำถามที่ อืม กระตุ้นความคิดได้ดีมากเลยครับ แล้วมันก็ชวนให้เราสงสัยต่อไปอีกนะ ว่ามันยังจะมีพิธีกรรมหรือความเชื่อหรือภูมิปัญญาอะไร ที่มันซับซ้อนๆแบบนี้อีกบ้าง ที่มนุษย์ยุคโบราณเขาเคยปฏิบัติกัน แต่ทิ้งร่องรอยเอาไว้เพียงแค่เล็กน้อย หรือทิ้งไว้ในรูปแบบที่เราอาจจะยังตีความมันไม่ออก รอวันที่เราจะมีเทคโนโลยีใหม่ๆ หรือมุมมองใหม่ๆ มาช่วยไขปริศนาเหล่านี้ต่อไปในอนาคตก็ได้ครับ
จริงด้วยค่ะ โลกยุคโบราณนี่ดูเหมือนจะยังมีความลับอีกมากมายเลยนะคะ ที่รอให้เราไปค้นพบสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่มาร่วมเจาะลึกเรื่องราวที่ทั้งน่าทึ่งแล้วก็เปิดโลกทัศน์มากๆเรื่องนี้กันค่ะ
ยินดีเสมอครับ